ไปทักเขา
เป็น
ป้าไปงุบพุ่นมันจะได้ได้ปลาขาว
หลอกได้หลอกหลอกมันหลอกกับแฟน
มานี่มันจะปลาซิวป้าเลย ไปบ่ไหวสลิดมันไปอีกแล้ว มันแข็งแรงอย่างหอก
ปลาปลา ไหนปลาไหน
ยัง
ปลาไหนปลา ปลา
เจ้าของอะสร้างย่างไปกับบ้านนี่มัน
มึงเลอะหมดแล้วไหมเนี่ยฮะฮะคนไทยมากิน มันแม่งไม่จกเลย
น้ำน้ำล้นจากสระซื้อดอก
ถือดิเจ้า
อยู่พุ่นมันได้กำสองกำสามจะพากับมันแล้ว
มันนี่นะ
เนาะ
ใช่ล่ะ
เนี่ย
แม่นแล้วมันตัวใหญ่นี่มันปลาซิวเนาะ
พุ่นอยู่พุ่น เออมันตัวใหญ่อ่ะกำสองกำสามอ่ะ
เออ
นี่มีแต่ปลาซิวเว้ย โอ้ยถ้ามันปลาใช่มันกับมันดอก
เขาบอกว่าหน้าบ้านนี้น้อยได้ลายอ่ะ
ฮะ
เออลายพูดเนี่ยนะเออเออน้ำ
เออ
ให้ก็
หน้าบ้านนี้น้อยพุ่นอ่ะ
เออน้อยพูดน่ะ
ฉันบอกอีแขกไปอีแขกมาไป
ตัวงามขนาด
ไปหลัก
คนคนเมียงก็เอิ้นปลาสลักเนาะ
ปลาปลาสลัดตัวนี้เนาะ
เออเออแต่คนไทยเอิ้นปลากระดี
อืม ตัวนี้น้อยทอดกรอบ
เออ
เออแม่นอยู่
เนาะ
เมื่อกี้ทอดถาดนึงหมดเลย
เจ๊
เดี๋ยวเอามาใส่ได้ทอดตัดนึง
เรามาจากไหนพูดพูด
จะพาไม่เครื่องถังแล้วแล้วตะกี้
อ๋อไปหาไปไปตั้งตรงนั้น
เออ
คุณบ้านตะเวน
เจ๊
ปลาหลายเนาะเออมันมากับน้ำนะครับ
พากันสิพากันเฮ็ดสุ่มจิ
เขาให้เขาให้สมเขาแล้วเฮ็ดจังซี่ละเฮ็ดสมได้เป็นคนเป็นสิบห่อ
เออ ที่น้ำมารอบแรก รอบนี้น้ำมันหลายตีนบ่คือรอบเบิ่งนึง
อ๋อนี่อ๋อนี่
คุณตรงนี้น้ำมันล้น
เออ
ก็เลยออก อุ้ยจำกันนะ
นั่น ไปละ
ดีแม่มาตั้งบ่
เก็บแหงข้าวห่ออันอัน อันหมกน้ำไม้ให้ลูกชายอยู่
โอ
ทันแล้ววุ่น
้ โอ้ยปิ้งมาแต่
ปิ้งมาพาพ่อไปหาหมอ
อ๋อพาตะเลียไปหาหมอ
เออว่าที่พาไม่ได้พา